ครับ
เดี๋ยวมีฟ้าร้องตกลงมา
เหรอครับ แล้วเด็กขึ้นไปอยู่บนภูเขาได้ไหมครับ
ไม่ได้
เพราะอะไรครับ
เดี๋ยวฟ้าร้องมา
หรอฟ้าร้องแลบอะไร แลบแลบไหม
ไม่ใช่ อันนี้ฟ้าแลบ
และ ฟ้าแลบเป็นอะไร
แบบ
หรอครับเป็น thunder ป่ะ
ทันเดอร์
แล้วเด็กขึ้นไปอยู่บนภูเขาได้ไหมครับ
ไม่ได้
มันจะทำอะไรครับ ตกลงมาแล้วเจ็บไหม
เดี๋ยวฟ้าร้องมา
โอ้เสียงดังไงครับฟ้าร้อง
ขึ้นขึ้น
อุ้ยฟ้าร้องไงนะ
ขึ้น
โอ้ บรู๊คลินกลัวฟ้าร้องไหม หรอครับแล้วตกใจเวลาตกใจทำไง ตกใจทำหน้าไง
ขึ้น
<laughs> บรู๊คลินอยู่ที่อะไรครับดอยอะไรครับ
ดอย
ดอยปุย
ดอยบุย
ใช่แล้วก็บรู๊คลินเป็นอะไรเป็นม้งไหม
เป็นมุ้ง
เหรอ <laughs> เจอเพื่อนๆด้วยใช่ไหม
เจอเพื่อนเพื่อนด้วย
ใช่